สวัสดีครับ Hot News CSI สืบสวนคดีร้อนตีแผ่คดีดังกับผมปัญญานางกระโทก คดีการหายตัวไปของเด็กหญิงวัยเพียง 13 ปี ที่โดยสารรถไฟสายใต้จากสุราษฎร์ธานีเข้ากรุงเทพมหานคร เมื่อคืนวันที่ 7 มิถุนายน 2557 โดยที่ญาติที่มาด้วยกันไม่มีใครรู้เลยว่า เธอหายตัวไปเมื่อไหร่และหายตัวไปอย่างไร มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้หรือไม่เธออาจถูกล่อลวงหรือถูกลักพาตัวไป แต่อีกข้อสันนิษฐานหนึ่ง เธออาจสมัครใจหนีไปเอง แต่สุดท้ายเรื่องนี้ได้กลายเป็นโศกนาฏกรรม ช่วงค่ำของวันที่ 6 มิถุนายน 2557 ผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งรวม 4 ชีวิต ซึ่งเป็นพี่น้องกัน เดินทางรถไฟขบวน 174 นครศรีธรรมราชกรุงเทพ โบกี้ 3 ตู้นอน 28 โดยพวกเขาทั้งหมดขึ้นรถที่สถานีรถไฟในจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังจากไปเยี่ยมญาติก่อนมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร แต่เมื่อมาถึงสถานีรถไฟศาลายาจังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาประมาณ 4:30 น.ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณ 13 ปีได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
แล้วเราไปแปรงฟันหลังจากน้อง
ตี 2ค่ะหนูแปรงตอนตี 2
แล้วเห็นน้องอยู่ข้างล่าง
เห็นค่ะหนูเป็นคนเอาแปรงฟันไปเก็บไว้ตรงกระเป๋าคือกระเป๋าวางอยู่ตรงที่เท้าน้องอะค่ะหนูเอาไปเก็บไว้ตรงนั้นเลยค่ะแต่มันก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะหนูก็คิดว่ามันหลับอะไรแบบนี้ค่ะตื่นขึ้นมานะคะก็ไม่มีอะไรเลยพนักงานที่ตู้คนที่คุมตู้ค่ะตู้ที่หนูนอนตู้ 3มีคนเดียวแต่ว่ามีพนักงานที่ยกของอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มานั่งกับพี่ที่คุมตู้ที่ 3อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ เป็นผู้ชายค่ะก็คือเห็นเขาบอกว่าเป็นพนักงานใหม่เพิ่งมาทำงานได้แค่ไม่กี่วันเลย
เช้าวันที่ 7 มิถุนายน ญาติเริ่มติดตามค้นหา พร้อมกับขอข้อมูลกับสถานีรถไฟทุกแห่งที่คาดว่าจะมีเบาะแสของน้อง นายประสงค์โกมุก นายสถานีรถไฟหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงสั่งจัดตั้งทีมค้นหาในพื้นที่ที่คาดว่าน้องจะหายตัวไป โดยใช้รถรางหรือรถตรวจสภาพรางตรวจในเส้นทางตั้งแต่สถานีวังพงอำเภอปราณบุรีจนถึงสิ้นสุดเขตสถานีหัวหิน แต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ
ก็
และเมื่อตรวจสอบย้อนหลังจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟหัวหิน ซึ่งติดตั้งไว้จำนวน 10 จุด และสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะรถไฟวิ่งเข้าสถานีได้ถึง 4 จุด โดยในคืนวันเกิดเหตุ พบว่าขบวนรถที่ 174 มาถึงสถานีหัวหินประมาณ 1 นาฬิกาเศษ โดยมีผู้โดยสารขึ้นลงตามปกติ โดยเฉพาะตู้นอนที่ 28 ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ขณะเดียวกันพันตำรวจโทวุฒิเทพเพ็ญแสง สารวัตรสถานีรถไฟหัวหินเริ่มได้หลักฐานบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับน้อง มีคนพบเด็กหญิงคนหนึ่งมานั่งกินข้าวกับผู้ชายอายุประมาณ 35 ปี แต่เมื่อไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่ใช่น้องที่หายตัวไป
มีข้อมูลเพิ่มเติมจากนายสถานีว่า ได้รับแจ้งจากวินมอเตอร์ไซค์นะครับมีเด็กลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับนั่งทานข้าวที่ร้านอาหาร เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับริมชายทะเลชะอำยังข้อมูลยังยืนยันไม่ 100% นะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ
เกือบตลอดทั้งวันของการค้นหายังไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ได้ว่า เด็กผู้หญิงหายตัวไปได้อย่างไร ตำรวจสน.นพวงศ์ได้เรียกตัวพนักงานของการรถไฟที่ปฏิบัติหน้าที่บนโบกี้ที่เกิดเหตุ ของขบวน 174 มาสอบปากคำ เพื่อหาเบาะแส เพราะหากปล่อยเวลาให้ผ่านไปเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นกับเด็ก ก่อนที่ญาติจะประสานกู้ภัยในพื้นที่ให้ค้นหาตามเส้นทางรถไฟอีกครั้ง ด้วยความหวังว่าจะพบน้อง
บุรีแล้วกรอบเวลาที่หายไปเนี่ยคือเริ่มแต่ประมาณ 1:30เราก็มารู้ตัวอีกทีประมาณ 3:04 นครปฐมศาลายาเนี่ยมารู้ระหว่างราชบุรีเนี่ยคือกรอบประมาณเวลาตรงนี้ ช่วงตรงนี้แล้วก็เจาะไปที่นี่หน่อย ชะอำราชบุรีนะ
ทีมข่าว Hot News CSI ลองเอาตารางการเดินรถมาเปรียบเทียบเพื่อดูว่าช่วงเวลาที่น้องหายไปนั้นน่าจะอยู่ระหว่างสถานีใด กระทั่งช่วงบ่ายก็พบหลักฐานสำคัญคือผ้าปูที่นอนสีขาวแบบเดียวกับที่ใช้บนรถไฟ ที่สำคัญมีรอยคราบเลือด และพบปลอกหมอนสีขาวกางเกงและเสื้อยืดสีฟ้า
ตอนนี้จากพยานวัตถุที่ตรวจได้เพิ่มเติมนะครับเจอ ที่ผ้าปูที่นอนกับปลอกหมอนนะครับซึ่งมีลักษณะเปื้อนเลือดนะครับริมทางรถไฟหนองแกนะครับ
กระทั่งเวลาประมาณ 21 นาฬิกาญาติได้รับข่าวร้ายก็พบหลักฐานบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวน้อง ผู้เป็นแม่ถึงกับเป็นลมล้มพับไป ก่อนที่ญาติจะประสานหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ให้ช่วยตามค้นหาไปตามเส้นทางอีกครั้งโดยหวังว่าจะพบกับน้อง
ข่มขืนนี่น่าจะเริ่มปิดตั้งแต่ปิดไฟที่ทับสแกแล้วพอไฟดับก็แถวแถวเมืองประจวบแล้วก็พอผ่านเมืองประจวบก็น่าจะเริ่มข่มขืน แล้วก็มาทิ้งศพ ที่เลยวังพงที่หลักกิโลเมตร227
นี่เขาทิ้งอะไรต่อพี่
โอ้ทิ้งหลายอย่างครับทิ้งคือ ทิ้งเสื้อ นอกเสื้อในกางเกงนอกกางเกงใน นะครับทิ้งระหว่างทาง คือก่อนข่มขืนก็ทิ้งไปเรื่อยๆเขาเปิดหน้าต่างแล้วก็ทิ้งไปเรื่อยๆดึงทีชิ้นทีชิ้นทิ้งไปเรื่อยๆ ครับ
หลังได้หลักฐานที่เป็นผ้าปูที่นอนของการรถไฟแห่งประเทศไทยซึ่งเปื้อนเลือด แนวโน้มที่จะพบตัวเธอมีความเป็นไปได้สูง ช่วงหน้าเราจะไปติดตามค้นหาในจุดที่คาดว่าจะพบตัวของน้องครับ
บอกให้ช่างเล็บนิดเดียว มิ้นดูผมดีตัดซะ
งั้นงานแต่งยายแอนเธอก็อดถักเปียยาว
ตรงเนี้ยทรงเนี้ย ยิ่งไม่มีทาง มีทาง
ทำอะไรอ่ะ
แต่ต้องกลับไปไว้ผมยาว เท่านี้เลย
บังเอ้ย
อยากให้ผมยาวดูดีต้องนี่สิ
Sunsilk Healthier and Long ใหม่มีไบโอติน ช่วยบำรุงผมยาวสลวยดูสุขภาพดี
ผมยาวแล้ว จะทำร้อยทรงก็สวยร้อยทรง
ใหม่ Sunsilk เพื่อผมสุขภาพดีไว้ผมได้ยาว
ทำไมผู้หญิง 99 คนจากกลุ่มตัวอย่าง100 คนรู้สึกผิวสว่างใสทันที วาสลีน Instant Fair ใหม่ผสานอนุภาค Micro Reflector ช่วยให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที และสว่างใสอย่างต่อเนื่อง พร้อมคุณค่าแห่งการฟื้นบำรุงจากวาสลีน วาสลีน Instant Fair ใหม่ ให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที
Royal Total Repair 5 สูตรปรับปรุงใหม่ด้วย LAK 1000 แทรกซึมล้ำลึกถึงแกนผม สู่ผมสวยเจิดจรัส
5 ปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
ซื้อแชมพู Royal ลุ้นทองทุกสัปดาห์รวม 100 รางวัลถึง 31 สิงหาคมนี้
การสอบปากคำผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย และปฏิบัติหน้าที่บนตู้รถไฟที่น้องโดยสารมาในคืนนั้น ประกอบเข้ากับหลักฐานที่ได้มาหลายๆอย่าง จนในที่สุดเขาจึงยอมปริปากเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น ก่อนที่เขาจะโยนร่างของน้องออกจากตู้รถไฟเพื่อกลบเกลื่อนหลักฐาน ทีมข่าว Hot News CSI ลงพื้นที่อำเภอหัวหินทันที ในจุดที่พบผ้าปูที่นอนทิ้งอยู่ใกล้กับรางรถไฟ ตามข้อสันนิษฐานช่วงเวลาที่น้องหายไป คือช่วงระหว่างสถานีวังพงจนถึงสถานีหนองแก เมื่อทีมข่าวเดินทางไปถึงก็พบกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยจาก3แห่งจำนวนกว่า100คนกำลังช่วยกันค้นหาน้องอยู่บริเวณรางรถไฟ ซึ่งเริ่มต้นมาตั้งแต่สถานีสวนสนปฏิพัฒน์ระยะทางประมาณ15กิโลเมตร
การค้นหาก็ ในเวลากลางคืนนะครับเราก็จะมีไฟส่องแสงสว่างและเจ้าที่เดิน search หาทั้งสองข้างทางของทางรถไฟนะครับของรางรถไฟนะครับ ระยะทางในการค้นหาทั้งหมด ขณะนี้ก็ค้นหาไปแล้วประมาณ15กิโลนะครับระยะทาง ทั้ง3สถานีนะครับรวมแล้วระยะทางประมาณ15กิโลเมตรนะครับเจ้าที่ก็อยู่ระหว่างค้นหาต่อไป นะครับเผื่อได้มีโอกาสนะครับที่เราสงสัยไว้นะครับเพราะว่า หลักฐานวัตถุพยานที่ตกหล่นแล้วอยู่ในละแวกในพื้นที่อำเภอหัวหินและปราณบุรีเสียส่วนใหญ่ นะครับก็เราคาดหวังว่าอาจจะเจอตัวน้องเขา หรือว่าอาจจะน้องเขาอาจจะมีชีวิตรอดอยู่คาดหวังว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่นะครับ
ตลอดระยะทาง15กิโลเมตรยังไม่พบวี่แววของน้องแต่ทีมค้นหายังใจชื้นอยู่บ้าง เมื่อพบหลักฐานเป็นผ้าปูที่นอนอีกผืน
ลักษณะ มีเลอะคราบอะไร
ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่คราบเปียกคราบน้ำน่าจะเป็นน้ำธรรมดาครับผม
ครับ
ครับผม
ทุกอย่างนี้ก็คือส่งต่อไปให้แล้ว
ครับผมเจ้าที่ตำรวจได้นำไปแล้วครับ
เกือบ3ชั่วโมงของการค้นหายังคงไร้วี่แววของน้อง แต่เจ้าหน้าที่ทั้งหมดยังไม่ละความพยายาม
เนี่ยตอนนี้เพิ่งเจอศพเดี๋ยวนี้ครับผมนำกำลังอาสาสมัครของ กู้ภัยเพชรเกษม เดินเท้านี่เจอแล้วครับเนี่ยเพิ่งเจอ3 นาทีนี่เองครับ
จนในที่สุดเจ้าหน้าที่อีกชุดก็แจ้งว่าเจอศพแล้วอยู่บริเวณปากทางเข้าวนอุทยานปราณบุรี ลักษณะเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ในพงหญ้าห่างจากรางรถไฟประมาณ2 เมตร
ครับผมยังไงเดี๋ยวผมล้อมสถานที่เกิดเหตุกั้นที่เกิดเหตุไว้ก่อนนะครับ ครับวศูนย์ประจวบ1ให้กั้นที่เกิดเหตุไว้ ให้กั้นที่เกิดเหตุไว้
เมื่อญาติที่เข้าไปร่วมค้นหาเจอศพก็ยืนยันทันทีว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่หายตัวไป
ถ้าถ่ายเสร็จแล้วนะครับขอเชิญข้างนอกก่อนนะครับ ขอรักษาพื้นที่ก่อนนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นแพทย์โรงพยาบาลปราณบุรีระบุว่า สภาพศพมีบาดแผลที่ศีรษะและกะโหลกศีรษะด้านซ้ายยุบสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการกระแทกกับก้อนหิน นอกจากนี้ยังพบร่องรอยแผลถลอกตามส่วนต่างๆของร่างกาย
เจอชุดน้องแล้วแต่บอกว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยให้การว่าโยนตัวน้องมาก่อนเราก็เลยไปไล่กันค้นหาใหม่ตั้งแต่ประจวบ คือมีการพบน้องเนี่ยพบเสื้อน้องที่หนองทางใช่ไหมฮะมีการโยนเสื้อน้องที่หนองทางแล้วก็ไปโยนผ้าปูเนี่ยที่วังพงไอเราก็คิดว่าถ้าจะเจอน้องก็ต้องไปไล่ตั้งแต่ประจวบ นะฮะแล้วก็ได้ผู้พี่ๆหน่วยกู้ภัยที่ไปช่วยได้ตอนเที่ยงคืนนะครับที่เดินเท้ากันจนมาเจอน้องที่เขาเต่าเนี่ยครับผม รับไม่ได้ครับรับไม่ได้จากสิ่งที่เห็นครับเพราะว่ามันไม่น่าเกิดขึ้นทั้งในสังคมไทยและก็ในครอบครัวทุกๆคนนะครับมันเป็นอะไรที่โหดเหี้ยมครับโหดเหี้ยมมากๆกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอย่างเงี้ยครับมันทำได้ยังไงครับ
เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่าตำรวจจะพาผู้ต้องหาคือนายวันชัยแสงขาวไปแถลงข่าวชาวบ้านหลายร้อยคนต่างพากันไปรอที่จะเจอหน้ากับผู้ต้องหา ตำรวจจึงตัดสินใจพาผู้ต้องหาเข้าไปยังค่ายตำรวจตระเวนชายแดน เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถควบคุมประชาชนที่กำลังโกรธแค้นได้หากให้เจอกับนายวันชัยแสงขาว
ตั้งแต่วันหายตัวไปแล้วก็ห่วงใยผมรับแจ้งเนี่ยก็ภาวนานะครับว่าให้พบตัวพอเมื่อมีรายละเอียดของการสืบสวนที่ได้เรียนให้ทราบจนปรากฏเป็นคดีแล้วก็พบศพเนี่ย เราก็พยายามที่จะเร่งรัดนะครับในเรื่องการดำเนินการท่านพลเอกวัชรพลนะได้สั่งการกำชับนะครับเรื่องนี้ เพื่อที่จะให้ในสังคมได้รับรู้นะครับเราต้องดำเนินคดีแล้วก็ฟ้องผู้ต้องหานะให้ศาลตัดสินโดยเร็วนะครับให้รับโทษ ให้สะสมกับการกระทำที่ได้ทำในลักษณะที่โหดร้ายทารุณนะครับ
เช้าวันต่อมา
ตอบง่ายๆมึงนะ
ตำรวจพานายวันชัยแสงขาว
ผม ปิดปากหมอนติดยกขาขึ้นอย่างเงี้ย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบนโบกี้รถไฟที่เกิดเหตุ
ดันก้นขึ้นแล้วก็ให้ถอดเสื้อถอดกางเกง
ก้นยกขา เสื้อ ระหว่างที่รื้อกระเป๋าอยู่ไอ้นี่รู้สึกตัวก็เลยหันกลับมาทำที
แขนพาดกับรถ ยังไงแขนพาดกับรถ
แขนพาดข้างนอกครับแขนพาดอยู่ข้างนอกตัวครึ่งครึ่งตัวไงครับเสร็จแล้ว
พาดข้างนอกหลุดอย่างนี้เลยใช่ไหม เราค่อยๆดันแล้วก็ยกขาขึ้นอย่างเงี้ย
ค่อยๆดันก้นครับ ดันก้น
ดันก้นขึ้นแล้วก็ให้หล่นลงไป
ดันก้นยกขา กระเป๋าอยู่
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า
หลังคดีข่มขืน
ตรงไหนกระเป๋าอยู่
อยู่ไหน
เกิดขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะกับเด็ก
ตรงไหน เดี๋ยวชี้
ซึ่งล่าสุดเกิดขึ้นกับเด็กอายุ 13 ปี จึงเกิดกระแสสังคมโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเห็นว่าน่าจะมีโทษประหารชีวิตผู้ที่ก่อเหตุลงมือฆ่าข่มขืน มูลนิธิเพื่อนหญิงเห็นว่ากฎหมายประหารชีวิตนั้นมีอยู่แล้ว เพียงแต่ผู้ต้องหาหรือนักโทษ มักจะได้ลดหย่อนและสุดท้ายก็พ้นโทษออกจากเรือนจำมา แต่สิ่งที่เห็นว่าน่าจะมีการแก้ไขกฎหมาย คือการครอบครองสเปรย์พริกไทยที่ผู้หญิงมีไว้เพื่อป้องกันตัวเอง
ป้องกันแล้วก็ดูว่าจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้ในต่อไปด้วยนะคะอย่างเช่นการที่จะต้องมีนโยบายมีมาตรการออกมาในทุกๆสถาบัน ซึ่งเราก็ทราบกันมาโดยตลอดว่าเหตุการณ์ที่ข่มขืนเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในรถไฟนะคะซึ่งโอเคในรถไฟในรถสาธารณะเนี่ยจะต้องมีนโยบายมีมาตรการออกมานะคะถ้าผู้หญิงป้องกันตนเองในการพกสเปรย์พริกไทยเนี่ยเราก็อาจจะโดนโทษที่หนักกว่าคนที่ข่มขืนซะด้วยซ้ำแถมยังมีค่าปรับนี่นะคะมากกว่าโทษที่ จำคุกก็มากกว่าแล้วก็มีค่าปรับถึง1 ล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สู้
ล่าสุดตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายณัฐกร
ก็กลับไปอยู่ที่ตู้ของตัวเองนะ
กลับไปที่ตู้นี่คือ
ชำนาญ พนักงานทำความสะอาดบนรถไฟ
แต่ทำไมตู้สามต้องไปดับที่ตู้สี่วะ
ซึ่งเป็นเพื่อนกับนายวันชัยแสงขาว
เอาไม่ใช่
ว่าให้การสนับสนุนให้มีการข่มขืนและแจ้งความเท็จ
มันไม่ได้ร้องเลยใช่ไหม
หลังนายณัฐกรยอมรับว่ามีการพูดคุยกับนายวันชัยก่อนที่จะมีการข่มขืนและรู้เห็นในเหตุการณ์ข่มขืนด้วย
การเรื่องการสอบสวนในเรื่องการดำเนินการ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายณัฐกรเคยปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่เกี่ยวข้องต่อไปครับขอบคุณครับครับ
โดยตำรวจได้นำตัวนายณัฐกรไปฝากขังที่ศาลจังหวัดหัวหิน
อะไรนะฮะ อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับ
หลังเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้น หลายภาคส่วนเรียกร้องให้มีการทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารโดยเฉพาะเด็กและสตรี ขณะที่อีกหลายคนเห็นว่าควรมีการแก้ไขกฎหมายให้เอาผิดกับคนที่ลงมือขั้นสูงสุดนั่นคือประหารชีวิต ท่านผู้ชมท่านใดพบเบาะแสความไม่ชอบมาพากลหรือเรื่องทุจริตแจ้งมาที่รายการ Hot News CSI ผมและทีมงานพร้อมจะไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง สำหรับคืนนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ